สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง Roll life ครับผม วันนี้แฟนพามาเปิดร้านหมูกระทะร้านใหม่นะครับผม อยู่ตรงพรธิสารสามนะครับ โอ้โหอยู่ข้างร้านกุ้ง เผาเป็นๆนะครับ เนี่ย ชุดละสองร้อยครับ ก็มีผักแล้วก็มี ชุดหมูแบบนี้ น้ำจิ้มหน้าตาแปลกๆนะ เหมือนน้ำจิ้มหอยอะ แบบพริกกระเทียมชัดเจน
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ว้าวโหตับชิ้นโคตรใหญ่เลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มร้านนี้ นี่ใช้ตับนะ โอ้ น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มหอยจริงๆอ่ะ
มีอย่างเดียวใช่ไหม
อืม เหมือนน้ำจิ้มหอยอะพริกกระเทียม
เข้าปะล่ะถ้าเข้าก็ กินได้ปะล่ะ
เราก็กินได้นะ แต่เราติดภาพลักษณ์ที่แบบว่า มากินหมูกระทะแล้วต้องกินน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
อันนี้มันออกแบบ แนวซีฟู้ดใช่ไหม
เออออกแนวซีฟู้ดแนวน้ำจิ้มแบบจิ้มหอยอ่ะ
ชิมหอย ชิมหอย
น้ำจิ้มหอยแครงอ่ะ แปลกดีแปลกดี อาจจะเป็นจุดขายใหม่ของร้านหมูกระทะก็ได้ อืม หมูหมักมานุ่มอยู่นะ นุ่มอยู่แต่ชิ้นหนาไปหน่อย ถ้าบางกว่านี้น่าจะดี เพราะเวลาย่างมันแบบมันสุกช้าผมไม่ชอบให้มันสุกไวกว่านี้หน่อย แต่ตับที่นี่ให้ชิ้นใหญ่เลย อันนี้มีปลาหมึกด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าตับชิ้นใหญ่จะไม่ดีนะ แต่คือแบบเออ ตับโอเคว่ะ ตับตับหั่นชิ้นประมาณนี้กำลังดีใหญ่ๆ เวลากินแล้วมันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ อืม อืม เออร้านนี้มั้ง
ตับดี
ตับใหญ่
ว้าว เพิ่มไหมคะ
เอาเพิ่มครับ ขอบคุณครับ เพิ่มแล้วเต็มเลย <laughs> ซุปผักสุขภาพนะ อันนี้ข้อเสียนะ หมูมันติดกันไปหน่อย <laughs> โคตรใหญ่เลย แผ่นแม่งเต็มถ้วยพอดีเนี่ย ปิดถ้วยได้
ว่า
บรรยากาศร้านนี้เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีมาก
ทำไมถึงดีอ่ะ
เหมือนมันโล่งแล้วมันโปร่งๆแล้วก็มีเพลงฟัง